ดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวธาตุลม เมถุน ตุลกุม แล้วก็คนที่เกิดในวันอังคารจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยใครกันนะนะชาวธาตุลมนะในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างอ่ะใบแรกมาดูกันเลยโอ้โห ต้องบอกว่าในเดือนตุลาคมนะชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะมีสมาธิมีสติและมีปัญญาในการใช้ชีวิตอย่างสูงเลยทีเดียวบุญบารมีที่คุณสร้างมาจะทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะ เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักเรื่องการเรียนดูเหมือนกับว่าคุณจะมีสมาธินะแล้วก็มีปัญญาในการทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่ามาจากผลบุญกุศลของคุณเองและตัวคุณเองนี่แหละที่สร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองมาโดยตลอดมีความตั้งอกตั้งใจในการทำทุกสิ่งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอย่างดีมันก็เลยส่งผลดีๆให้กับคุณในเดือนตุลาคมนั่นเองนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยตุลาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างชาวธาตุลมโอ้โห เห็นไหมเห็นไหมปัญญานะสติสมาธิปัญญาทำให้เกิดผลเนี่ยได้รับชัยชนะในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณต้องการนะไม่ว่าจะเป็นการงานนะมีโอกาสเหลือเกินที่จะประสบความสำเร็จนะสอบแข่งขันนะสอบเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับนะสอบบรรจุมีโอกาสสอบผ่านค่ะเออนะ ในเรื่องของเอ่อการเงินนะ ความตั้งใจที่อยากจะทำให้ชีวิตถึงเป้าหมายอยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านเอออายุอายุน้อยร้อยล้านเอออยากเป็นเศรษฐีนะอยากจะเป็นวัยรุ่นพันล้านเออนะสิ่งเหล่านี้ต้องบอกเลยตุลาคมนี้มีโอกาสจะคว้าได้เลยนะมีโอกาสที่จะเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่ความเป็นเศรษฐีความร่ำรวยนะทำทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายของชีวิตได้สำเร็จเออนะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะสำเร็จและสำเร็จนะในเรื่องของ เอ่อความรักนะ ความที่เราใจเย็นเขาความที่เราไม่รีบร้อนความที่เรารักตัวเองดูแลตัวเองดีๆพัฒนาตัวเองบุญกุศลสิ่งเหล่านี้นะออร่ามันมีเสน่ห์มันมาไงนึกออกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเป็นคนดีขนาดนี้ต้องบอกเลยความรักก็ดีตามนะนะถ้ามีคู่แข่งยังไงเขาก็เลือกคุณนะถ้ามีคู่แข่งยังไงเขาก็เลือกคุณยังไงยังไงเขาก็เลือกคุณเพราะคุณมีดีนะชีวิตคุณดีคุณพัฒนาตัวเองชีวิตคุณดีมากๆและคุณเป็นคนดีมากๆนะสิ่งดีๆจะเข้าหานะจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณต้องบอกเลยตุลาคมนี้ ชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตจะเป็นของคุณนะชาวธาตุลมนะยินดีด้วยนะคะ